อึบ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  อึบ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  อึบ จะถึงละ 3,000 ขั้นแล้วเย้ อึบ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  เฮ้ ถึงแล้ว 3,000 ขั้น แมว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  สวย สวยสวย แม่หมดสภาพ แต่ไปสู้ไปลุยต่อ ลุยต่อ มาแล้วมาแล้วถึงตรงนี้แล้ว มาถึงก้อนหินสวยๆนี่แล้ว มาถึงก้อนหินสวยๆนี่แล้ว มีคนเขียนว่า ถูกหวย ถูกหวย นะครับ เนี่ยสวยอ่ะ หมดคำบรรยายเพราะว่า มันหอบ มันเหนื่อย โอ้โห ตรงนี้ชัน ชันมาก โอ้ ค่อยๆเดินทีละสองขั้นสองขั้น
แล้วก็90ด้วย
จุดตรงนี้นะ มันจะรีบเร่งก้าวไปก็ก้าวเร็วๆไม่ได้ สองขั้นสามขั้นพักสองขั้นสามขั้นพัก เพราะเนี่ยมันชันอะเนี่ยมันชันเห็นปะ มันชัน เดินไปเลย เอามือขามาแรงมือท่าเท้าบันไดมา ตอนนี้มาถึง 3,523 ขั้นแล้วนะครับ 3,523 ขั้น ก็จะมีทางขึ้นตรงบันไดนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางลัดนะครับ เป็นทางลัดขึ้นบนยอดเขาเหมือนกันนะครับ แต่บ่าวแจ็คขอไม่ไปนะครับ เอาตรงนี้แหละ ให้มันรู้เป็นที่ๆไป แต่ใจอีกใจหนึ่งก็อยากจะไปทางนี้เนาะ อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะ แต่ไม่ไป เอาไปทางนี้แหละ แต่ที่แน่นั่งก่อน นั่งซื้อกินน้ำกระเจี๊ยบเย็นๆก่อนนะครับ บนยอดเขานี่นะครับ นี่ น้ำกระเจี๊ยบ อย่าเพิ่งถามนะ ยังไม่มีแรงจะตอบ <laughs> อือหือ ท่านผู้ชมทางนี้ตรงเนี้ยสวย ยาวขึ้นไปเลยอย่างเงี้ย โอ้โห สวยมาก สวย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  มันเป็นมุมที่ว่าเราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เพราะว่ามันจะมีที่นี่อยู่ที่เดียว แล้วก็ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ สองข้างทางก็มีไม้เพิงไม้ไผ่เนาะ แล้วก็ไอ้ตรงไฟทางนี้โซลาร์เซลล์นะครับ ตอนกลางคืนเขาก็จะเปิดให้นะครับ ว้าว ถึงนู่น เห็นนู่น เห็นแล้ว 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 ไอ้กบยิ้มออก ถึงแล้ว นู่น นู่น กบเดินไป นู่น ชี้หน่อย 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 นู่น วิ่ง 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 วิ่งกัน วิ่ง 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 โอ้ย ตะคริวกินขา โอ้ย ตะคริวกินขา เหงื่อทางนั้น ตกใจตั๊กแตนนะดิ
พูดไม่ดู
ตั๊กแตน
แตนยงยง
ฮิว
มันจะชกแล้วน่ะมันจะต่อยมวยแกน่ะ
นี่ ครับตรงหินก็จะเขียนคำว่า ห้ามนำไม้มาค้ำหินนะครับ แล้วข้างบนตรงป้ายสีขาวที่ลอดเข้าไปนี้เขียนคำว่า เขาวงพระจันทร์นะครับ เป็นตัวหนังสือสีขาว พญานาคสององค์ คอยต้อนรับพวกเรานะครับ เดี๋ยวจะแพนดู นี่
ทำไมอ่ะทำไมเขาต้องเอาไม้ค้ำหินนั่นน่ะนะ
ค้ำหินไหมค้ำหินเนี่ยคือค้ำหินนั่นแหละ ไม่รู้
ต้องมีอะไร
หนุน อะไรค้ำหนุน
หนักให้เป็นเบา
นั่นแหละนั่นแหละ แล้วแต่คนเชื่อแล้วแต่ความเชื่อ แต่บ่าวแจ็คนี้ จะ ทำด้วยตัวเอง เป็นส่วนมาก มาถึงตรงนี้แล้วก็ขอมือสัมผัสหินทองตรงนี้หน่อยนะครับ หินทองใส่ถุงมือนี่คือบ่าวแจ็คไว้จับเหล็กนะครับ ขอจับหินทองหน่อยนะครับ เฮงเฮงรวยรวยปังปังนะครับเอามืออย่างนี้จับด้วย นี่ ถึงแล้ว เรามาพิชิตแล้วนะครับ เรามาพิชิตแล้ว เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน ตรงนี้ถึงที่นี่ กี่โมง นะครับตั้งแต่ บ่าย 3:33 นาทีนะครับมาถึงยอดเขานะครับท่านผู้ชม มาถึงยอดเขา นี่ เดี๋ยวขอตีระฆังก่อนเลย ขอตีระฆังก่อนเลย
ฝั่งนู้นพี่เขาลงปิด ไม่ไหวแล้วค่ะอันนี้ พี่ก็บอกเรา
และแล้วเราก็พิชิตจนได้นะครับท่านผู้ชม แม่เก่ง แม่ตอนแรกแม่จะไม่ขึ้น และแล้ว มีอะไรดลใจให้อีแม่ขึ้น
ฝั่งนู้นเขากระโจม
และเราก็มาพิชิตได้สำเร็จนะครับเขาวงพระจันทร์ลพบุรี
ฝั่งนู้นเขากระโจมเขากระโจม
ตรงนู้นก็คือเขากระโจมนะครับ
นี่จ้ะ
ตรงนู้นก็คือเขากระโจม นู่น เราก็สามารถเดินไปชมวิวตรงนู้นได้นะครับเดินขึ้นบันไดตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวที่แน่เดี๋ยวบ่าวแจ็คมาดูตรงนี้ก่อนมาสัมผัสตรงนี้ก่อน เขานางพระจันทร์เพ็ญ เขานางพระจันทร์เพ็ญ ที่เมืองที่มานี่บอกแจ็คก็ยังไม่รู้นะครับแต่ไม่เป็นไรเนาะก็มาดูแค่นี้มาสัมผัสตรงนี้ก็ชื่นใจแล้วครับ สาธุ มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับนี่ไงก็มาถ่ายรูปตรงนี้หน่อยมานั่งด้วยกันนี่ ที่สุดของเราที่พิชิตเขาวงพระจันทร์
มันหักแล้วเนี่ย
แบตก็จะหมดไม่เขาเป็นเก้าอี้อย่างนี้เอง นี่
มันหัก ไม่ใช่เป็นอย่างนี้
เปล่าเป็นอย่างนี้เขาทำนี่ดูเหรียญนี่ดิ
หรอ มันมาถึงจนจุด
3,790 ขั้น ไบเกอร์ตลอนไปทั่วได้มาพิชิตแล้วนะครับ
มันขึ้นไปได้ภาพ
ที่สุด เราก็พิชิตเขาวงพระจันทร์
โอ้ย มือ
<laughs>
ทางลงถ้ำ
มาเราก็ดูให้ทั่วเนาะ มาดูให้ทั่วให้ทั่ว ทางลงถ้ำเพื่อกราบขอพรจาก เจ้าแม่ เกศมณีศรีประจันอ๋อนี่ไงกบเนี่ยลงตรงนี้นี่
เดี๋ยวขึ้น
เดี๋ยวดีลงมาก็ได้มั้ง อะไรพูดไปบาทกันไหม รอยพระพุทธบาท นี่ครับรอยพระพุทธบาทรอยที่สี่ อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ โยนก ปุเลเหรอ อ๋อนี่สาธุ
ข้างบนเขา ทำไมเขาปูเหรียญนะไม่ใช่เหรียญนะ
ได้ตั้งเหรียญแบงก์ก็ได้ ให้มันคาอย่างนี้ไม่ดีมันจะทำอะไรค้างคา สาธุ ว้าว ข้างล่างสวยมากโอ้ยกบมายืนอยู่ตรงนี้สวยมากๆเลยอะ กบ เราดู ทางลงถ้ำ ดูทางลงถ้ำ ทางลงถ้ำอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นทางลงถ้ำนะครับท่านผู้ชม อุ้ยทางลงถ้ำ ถ้ำแม่นางเกตมณีศรีประจัน โอ้โห นี่ไงเธอถ้ำแค่ตรงนี้ไหว้แค่ตรงนี้เอง
ใช่ใช่
นี่ก็มาไหว้แล้ว มาถึงแล้ว มาแล้วมาถึงแล้ว มาถึงที่ สาธุ ว้าว สาธุ
ว้าวขอพร
นี่ ขอพรนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรด้วยนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นผานางฟ้านะครับท่านผู้ชม ยกช้างเสี่ยงทาย กบตรงนี้ยกช้างเสี่ยงทาย ไปทางไหนอะ หนึ่ง อ๋อนี่กบมายกช้างเสี่ยงทายกบ สาธุสาธุ นี่ยกช้างเสี่ยงทาย ก็ขอให้ช้างช่องช้างประสบความสำเร็จด้วยนะครับช่อง ยกช้างขึ้น บ่าวแจ็คบอกว่า ถ้าบ่าวแจ็คทำ อะไรทำช่องหรือทำอะไรทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากประสบความสำเร็จก็ขอให้ยกช้างขึ้น ยกช้างขึ้นครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมแล้วตรงนี้เดี๋ยวบ่าวแจ็คจะเดินไปตรงนู้นนะ180 ขั้นไอ้ตรงนี้คือเขาจะเปิดช่วงเทศกาลนะครับแต่เป็นวันธรรมดานี้เขาจะไม่เปิด ให้ขึ้นไปข้างบนก็ยังไม่เข้าไปมีสุนัข คอยเฝ้าอยู่นะครับ โอเคไหม ครับเราลงมาจากบนยอดดอยนะครับท่านผู้ชม ลงมา 4:10 น.นะครับ 4:10 น.เรามาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับลงมาจากข้างบนใช้เวลานะครับที่นี่ 5:22 น.นะครับก็จากข้างบนลงมานี้ก็ใช้เวลาแค่ ชั่วโมง กว่า แต่ตอนขึ้นไปนี้บ่าวแจ็คใช้เวลาเดินขึ้นไป2 ชั่วโมงกว่านะครับแจ็ค ขึ้นไป บ่ายโมง 9 นาที ไปถึงข้างบน โอเค